สวัสดีค่ะ พอลล่าค่ะ ทีมงานฝ่ายขายบริษัท Dacon Trading จำกัดค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยในส่วนของไฟฉายคาดหัวคาดหมวก safety นะคะกันระเบิดนะคะ รุ่น 2745 2755 ค่ะ จะเห็นได้ว่าไฟฉายที่อยู่ตรงนี้นะคะมี 2 รุ่นนะคะ 2745 แล้วก็ 2755 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทั้ง 2 ตัวนี้จะเหมือนหรือแตกต่างกันที่ตรงไหนบ้างนะคะ สิ่งแรกเลยที่มีเหมือนกันนะคะ ก็คือตัวบอดี้นะคะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะคะ ตัวเลนส์ด้วยนะคะโพลีคาร์บอเนตค่ะ แล้วก็ ทั้งสองตัวนี้นะคะ ในแพ็กเกจเนี่ยจะมีสายให้ลูกค้าเลือก 2 สายด้วยกันนะคะ ก็คือสายคาดหมวก safety แล้วก็ สายคาดหัวนะคะ อันนี้จะมาในแพ็กเกจให้เลยนะคะ ซึ่งจะดูได้จากตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะ แล้วก็ยังมีชิ้นนี้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือ strapless ค่ะ เป็นตัวที่ถ้าลูกค้าไม่ต้องการใช้สายนะคะ ก็เอาเจ้าตัวนี้ค่ะ แปะที่หมวกนะคะ ตรงนี้จะเป็นแถบกาวนะคะ แปะที่หมวกแล้วก็เอาตัวไฟฉายเนี่ย มาเสียบใส่ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใช้สายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คาดหัวนะคะ แล้วก็ คาดหมวก safety นะคะ ก็จะมีให้ลูกค้าได้เปลี่ยนสายได้ค่ะ อันนี้ก็คือ ทั้งสองรุ่นนี้จะมีเหมือนกัน แล้วก็ยังใช้ถ่านอัลคาไลน์นะคะ 3A 3 ก้อนนะคะ ซึ่งในแพ็กเกจเราจะแถมให้ค่ะ ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ ความแตกต่างค่ะ ก็คือความสว่างนะคะ ก็คืออย่างรุ่น 2745 นะคะ ตัวนี้ค่ะ 2745 นะคะ จะมีไฟทั้งหมด 3 โหมดนะคะ ก็คือไฟสูง 33 ลูเมน ไฟต่ำ 17 ลูเมน แล้วก็ไฟกระพริบนะคะ ไฟสูงเนี่ยถ่าน 1 ชุดสามารถเปิดติดต่อกันได้ถึง 20 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวพอลล่าจะปรากฏให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นการเปิดปิดด้วยปุ่มกดตรงนี้นะคะ เป็น push button นะคะ ตรงนี้ค่ะ ไฟสูงนะคะ กด 1 ครั้งค่ะ ก็จะเป็นไฟสูงนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ 33 ลูเมน ถ่าน 1 ชุดเปิดติดต่อกันได้ 20 ชั่วโมงค่ะ ถ้าเรากด 2 ครั้งนะคะ 1 2 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟต่ำนะคะ 17 ลูเมนค่ะนะคะ ถ้าเรากด 1 2 3 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟกระพริบค่ะ ตัวนี้นะคะ ค่ะ สำหรับรุ่น 2745 นะคะ 2745 ทั้ง 2 รุ่นก็จะง้างได้แบบนี้เช่นเดียวกัน ค่ะสำหรับรุ่น 2755 นะคะ 2755 ตัวนี้ก็มีไฟ 3 โหมดด้วยกันนะคะ ไฟ 3 โหมดด้วยกันค่ะ โหมดแรกนะคะ ไฟสูงอยู่ที่ 118 ลูเมนนะคะ ถ่าน 1 ชุดเปิดติดต่อกันได้ 7 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ส่วนโหมดไฟต่ำนะคะ จะเปิดความสว่างอยู่ที่ 60 ลูเมนนะคะ ถ่าน 1 ชุดเปิดติดต่อกันได้ 16 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวพอลล่าจะเปิดให้ดูนะคะ เป็นปุ่มเปิดปิดเหมือนกันที่ตรงนี้นะคะ ก็คือ 1นะคะไฟสูงค่ะ1 2ไฟต่ำค่ะแล้วก็1 2 3ไฟกระพริบนะคะ ค่ะตัวนี้ 2755 นะคะ ค่ะ แล้วก็ ในแพ็กเกจนะคะลูกค้าจะมีสีให้เลือกนะคะก็คือหน้ากากสีเหลืองแล้วก็หน้ากากสีดำทั้ง2รุ่นจะมี2สีให้ลูกค้าเลือกนะคะในส่วนของการเปลี่ยนถ่านนะคะลูกค้าจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะมันจะมีสลักอยู่นะคะตรงนี้มีสลักอยู่ นะคะก็เราจะทำการยกตัวนี้ขึ้นแล้วก็ผลักตัวนี้ออกไปนะคะในจังหวะเดียวกันค่ะยกผลัก ออกแล้วค่ะนี่ก็คือถ่าน1ชุดถ่านอัลคาไลน์ 3A 3 ก้อนนะคะตัวนี้ค่ะเป็นไฟฉายกันระเบิดนะคะกันน้ำแล้วก็กันระเบิดกันน้ำระดับ IPX4 นะคะแล้วก็ยังกันระเบิด Class 1 Class 2 Class 3 Division 1 IEC XIA นะคะลูกค้าสามารถนำไปใช้ได้ทุกโซนค่ะ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะติดต่อทีมงานฝ่ายขายของเราเข้ามาเลยค่ะทีมงานเราพร้อมที่จะให้ข้อมูลลูกค้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ